Test my reality, check if there's a weak spot. Clinging to insanity, hopes the world will ease up.
โอเค สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ IUT ซากิเมอร์ตอนนี้กับผมมาด้วยนั่นเองก็อยู่ในเกม Agar io นะครับก็ ไม่ได้ cast เกมนานแล้วก็รู้สึกเขินๆนิดนึง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยดีกว่า อย่าเสียเวลา โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นโหมด Experience หรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่านไม่ถูก ตั้งชื่อ หัว ตั้งชื่ออะไรดี ตั้งชื่อ อะไร วะ โอเค ไปเลย ดูสิ ดูสิ นี่ กิน กิน เอ้ย กูมีเวลาได้ แดกบ้าง โอเค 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 เราต้องลักหลบแบบดิจิตอลนะครับผม เราต้องลักหลบแบบดิจิตอลนะครับผม โอเค เอ้ย ไทย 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 เร็ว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  เราจะหนีไปด้วยกันเพื่อน เราจะไปด้วยกันเพื่อน เอาเลยเพื่อน เอาเลย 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 หัวร้อน <laughs> หัวร้อนเกมมิ่ง เดี๋ยว ใครไม่ตั้งชื่อหัวร้อนเกมมิ่งวะเนี่ย งะ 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 อย่าแดกกู มาดิ กูไม่ได้มาไล่ หัวร้อนเกมมิ่ง มึงกินคนไทยด้วยกันไหม โอเค น่ะ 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 อันน่ะ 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 คิดจะพักคิดถึงคิดแคท อันน่ะ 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 หูกระจงควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้าน อันน่ะ อันน่ะ คิดจะเข้ามา นี่คือการลักหลบแบบดิจิตอล อันน่ะ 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 intro ผมก็หายหมดแล้วอ่ะ ผมเลยน่าจะใช้ intro เดิมนะ เดี๋ยวก็ intro อันเก่าเก่าครับผม เฮ้ย เพื่อน เราเป็นเพื่อนกันนะ อย่าทำร้ายกันเลย เทพแห่งสายฟ้า มา เทพแห่งสายฟ้า ไล่ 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 เทพสายฟ้า กินใครวะเหรอ ใครวะคนเนี้ย ไม่ดีนะเว้ย แน่แน่แน่ แน่ นั่นแน่นั่นแน่ฮะ ข้าคือพ่อเจ้า ไอ้เหี้ย ข้าคือพ่อเจ้า ยังกับ Star Wars เย็ดโด โอ้โหกูไปมึงไปเป็นพ่อกูตอนไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยไปดีกว่า แถวนี้มันเถื่อนแหละเฮลเฮล เกือบเกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว เกือบแล้วเพราะมึงคนเดียวเลยไอ้เฮลไอ้สัตว์ เออควย ไทยเออกูรู้ว่าไทยมึงไม่ต้องพูดก็ได้มึงไม่ต้องพิมพ์ก็ได้กูรู้ว่าไทย เฮ้ยเพื่อนแบ่งกันบ้างก็ได้นะแบ่งนี้ เพื่อนกันก็ต้องแบ่งกันกินเฮ้ยไอ้เหี้ย นะนะนั่นแหละ นะเพื่อนกันก็ต้องแบ่งกันกิน นะนะบอยบอย บอยเฮ้ยไม่เรากินหน่อยไทยไทยไทย แง้ม แง้ม เอื้อ ตายแก ไปดีกว่า ไอ้เอาเอาไรเอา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  โอเค อ่าเยี่ยมเยี่ยมเลยโอ้ โอ้มันจ้อง ดีซะจริงๆอะ เอาโอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย เอาดิเอาดิเอาดิจะกินเหรอจะกินเหรอ เอาดิจะกินเหรอ จะกินเหรอ จะกินเหรอ เอาดิ อ๋อ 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 งับ งับ งับกินไม่ได้ ช่างมัน ช่างมันได้กี่กิโลเนี่ยช่างมัน เวลาแบบนี้ยังจะมาเล่นมุกอีก โอเคครับไปกันต่อเลย อย่ามัวชักช้านะคนไทยไม่กินกัน กูเห็นมึงกินทุกคน ไอสัตว์ คนไทยไม่กินกันกูเห็นมึงกินทุกคนเลย ควาย บอกเลยควายทั้งเซิร์ฟเวอร์ นะนั่นนะไอ้พวกนั้นไล่กินกันมันละ เราแค่มากินข้าวเฉยๆครับอย่าเพิ่งมากินกันเลย ข้าคือพ่อเจ้าไอ้สัส อ่ะกูแบ่ง โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย อ่ะ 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 เอาไงเอาไง เอาไงเอาไง เอาไงถ้ายินเสียงใครทักเฟซมาก็ไม่ต้องตกใจนะเพื่อน โอ้โห W W U N W U N มันคืออ๋อโอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อย เงียบเงียบเงียบ เงียบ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  โอ้แม่สาวน้อย โอ้แม่สาวน้อยเจแปน อู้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 ข้าคือพ่อเจ้า เออ มึงไปเป็นพ่อกูตอนไหน ไปไป ยังบ่ว่าง อันไหนอันไหนคิดจะล่อให้กูโดนกิน เออ ฉลาดนักนะมึง ไอ้สัตว์ เอาเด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 งอกมามึงตายแค่นั้นเองอะ เออมึงไม่ลงล่างมึงก็ตายแค่นั้นเองอะ เออเอาไงอะเอาไงอะ เอาไงอะเอาไง เอาไงเอาไงข้างหลังมึงอะมีอยู่อะ เอาดิครับเอาดิครับ แม่น่ะ มี ไม่ค่อยอยากยิงสักเท่าไหร่เลยแต่พอยิงมาแล้วตายนี่มีเฮ ลั่นบ้านอะ ไว้กูกินซะดีๆไอสัตว์เร็วๆ ไอ้กูหิวแน่อันแน่อันแน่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 ตลกนะเราเนี่ย โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  ชวบปับ เงียบเงียบไอ้เหี้ย ตลกนะเราเนี่ย สงสัยตลกเป็นคนตลกน่าดู ข้างล่าง โอ้ยพอโอ้โห ค้าง เปลี่ยนชื่อ นะฮะ นะฮะ 5566ชื่อเหี้ยอะไรวะเนี่ยไปไปไป โอเคครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็มาเล่นให้ดูเฉยๆนะครับ คิดถึง แค่นั้นเอง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ยูฮู